ได้เลยนะครับครับ ก็ขอบคุณ แล้วก็สื่อมวลชน ต้องทำภารกิจประกาศ ทีมงานก่อนนะครับ ผมชัชชาติ สิทธิพันธุ์นะครับผู้ว่า ทีมงานรองผู้ว่านะครับมีสี่ท่านนะครับท่านแรกท่านจักรพันธ์ผิวงาม เนี่ยเคยเป็นทั้งรองปลัด ที่ผมเชื่อว่าพี่น้องของชาวกรุงเทพมหานครก็ยืนยันในฝีมือและก็ผลงานนะครับทั้งสองท่านรองอาจารย์ดร ครับ และผู้สะกด หลากหลายครับก็ทำ
ด้วยกันมานานเป็น10 ปีแล้วฮะแล้วเราก็เป็นคนที่เราไว้วางใจแล้วทำดูแลเรื่องหลายเรื่องผังเมืองเรื่องงานโยธาโครงสร้างต่างๆนะครับ มีท่านผู้อาจารย์ดร.ทวิดากมลเวช อันนี้พวกเรากทมก็น่าจะคุ้นนะครับท่านทำเรื่องภัยพิบัติเรื่อง strategy ต่างๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ คุณสานนท์หวังสร้างบุญนะครับ อันนี้ก็สานนท์นี่ ก็เป็นน่าจะเป็นหนุ่มที่สุดในทีมงานนะครับ อายุเท่าไหร่สานนท์ อายุ3 ปีนะครับแต่ว่าทำงานเรื่องชุมชนเรื่อง NGO เรื่องสิ่งแวดล้อมมาเยอะก็คิดว่าได้เป็นไฟคนรุ่นใหม่ที่มาดูแลปัญหาต่างๆของเมืองนะครับส่วนที่ปรึกษานะครับเรามี9ท่านแต่บางท่านอาจจะไม่ได้มาในวันนี้นะครับก็เริ่มจากท่านแรกนะครับประธานที่ปรึกษาคือ ที่ต่อนี้ก็เป็นรุ่นพี่วิศวะผมนะครับก็จริงแล้วก็ทำทั้งกทมก็เคยทำมาแล้วทำหลายที่นะครับ ส่วนประธานด้านยุทธศาสตร์นะครับก็คืออาจารย์ดร.เกษราธัญรัตภาพนะครับ อาจารย์เกษราก็จะมาช่วยผลักดันนโยบาย214ข้อของเราเพราะว่ามันจะเป็นท่านจะเป็นคนที่ช่วยผลักเพื่อให้ได้ผลงานตามที่เราประกาศนโยบายไว้ดูเรื่อง strategy แล้วก็ดูเรื่องการเงินว่าจะเอาเงินที่ไหนมาทำโครงการเหล่านี้ ท่านก็ จริงรู้จักมานานแล้วก็ประสานงานเรื่องการเมืองนะครับใครหนึ่งก็เคยเป็นสกมาก่อนนะครับก็จะรู้จัก หลายฝ่ายนะครับมีคุณอัจเศรษฐ์เพชรมีศรีนะครับพี่แดงก็จะดูเรื่องระบายน้ำเรื่องโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับมีคุณพานุมาตรสุขอัมพรนะครับ อ๋อ พอดีขึ้นไม่ได้เนี่ยนี่คือปัญหานะแม้กระทั่งกรุงเทพมหานครก็ยัง คนวีลแชร์เข้ามาลำบากครับท่านก็จะเป็นตัวแทนของผู้พิการผู้ที่เคลื่อนไหวลำบากมาดูแลพวก Universal Design ให้เรานะครับและท่านสุดท้ายก็มีคุณพรพรหมวิจิตรเศรษฐ์นะครับ ผมก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่จะมาดูเรื่องหลายๆนโยบายฮะเรื่องสตาร์ทอัพเรื่องผู้ว่าเที่ยงคืน หลายๆอย่างที่เป็นไอ้ Creative Economy เศรษฐกิจสร้างสรรค์ต่างๆนะครับ เชิญเลยครับพี่ นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งเนาะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น2ทีมที่ปรึกษากับรองผู้ว่า เรื่องเลขาลืมเลขาท่านพิมุกศรีมโรจน์นะครับ ลืมไปเลย ก็เป็นเลขาท่านก็ทำงานการเมืองมานานแล้วครับ ได้เลยครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่มาเริ่มงานก็คิดว่าเราคง ลุยงานกันเลยนะครับแล้วก็มีหลายเรื่องที่เป็นเรื่องเร่งด่วน ทั้งเรื่องเร่งด่วนที่มอบหมายไปตอนนี้ก็คือเรื่อง น้ำท่วมนี่แน่นอนเพราะตอนนี้ช่วงหน้าฝนแล้วก็เดี๋ยวให้ท่านรองดูเรื่องน้ำท่วม เตรียมปัญหาเร่งด่วนในการแก้ไขรับมือน้ำท่วม เรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยทางถนนทางม้าลายต่างๆซึ่งมันยังมีปัญหาต่อเนื่องมานะครับเรื่องหาบเร่แผงลอย ก็ต้องแจ้งท่านปลัดไปแล้วว่านโยบายตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเพราะฉะนั้นไม่มีการ โอนอ่อนอะไรคือยังเป็นเหมือนเดิมหมดเพราะเราเห็นว่าเริ่มมีข่าวว่ามีการเข้ามาลุกล้ำพื้นที่ทางเท้ามากขึ้นก็ต้องเรียนท่านปลัดว่าเหมือนเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนโยบายเดี๋ยวต้องหาข้อสรุปเรื่องหาบเร่แผงลอยให้ได้ว่าจุดที่สมดุลอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็เรื่องที่สี่คือเรื่องสัญญารถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับพรุ่งนี้คงจะเชิญทางกรุงเทพธนาคมมาให้ข้อมูลตัวสัญญาต่างๆว่าเป็นยังไงมีคณะทำงานแล้วซึ่งได้ทำงานมา 2-3 อาทิตย์แล้ว ก็คงทำเรื่องนี้ให้โปร่งใสแล้วก็คงจะมีรายละเอียดที่ไปคุยกับทางรัฐบาลได้มากขึ้นครับพวกเรามีอะไรถามเชิญเลยครับ
ค่ะอาจารย์คะ อาจารย์ฝั่งนี้ค่ะ
โอเค
ค่ะอยากถามท่านผู้ว่าค่ะว่าด้วยเนื่องจากว่าในปีงบประมาณประจำปี
คุณ
2565 ค่ะงบประมาณค่อนข้างจำกัดมีไม่ถึง 100 ล้านบาทตรงนี้ค่ะอยากทราบว่าทางทีมงานผู้บริหารกทมจะขับเคลื่อนนโยบายยังไงคะ
คือเป็นสองประเด็นนะถามว่าทำไมงบประมาณน้อยผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไปเราไม่ได้ลดหรอกรัฐบาลลดใช่ไหมลดไปเหลือแค่ 10% เงินหายไปเกือบหมื่นล้าน เห็นว่าหลายโครงการก็โดนตัดงบประมาณไปนะทั้งเรื่องระบายน้ำอะไรต่างๆแต่ผมเชื่อว่าตัวเลขก็คงไม่ได้น้อยอย่างนั้นเมื่อกี้คุยกับท่านรองปลัดท่านปลัดก็บอกว่าจริงๆแล้วมีเงินที่ยังไม่ได้จ่ายเดี๋ยวผมไปดูสุดท้ายแล้วว่าเหลือเท่าไหร่จริงๆนะครับแต่ต้องเรียนว่านโยบายเราที่เสนอไป214ข้อเนี่ยอยู่บนพื้นฐานที่ว่าไม่ได้ใช้เงินเยอะนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณนั่นจะเห็นว่าเราไม่ได้มีพวกเมกะโปรเจกต์อะไรอยู่ในนี้นั่นก็คือต้องจัดความสำคัญก่อนอะไรที่จัดเรื่องทำเรื่องที่ไม่ต้องใช้เงินทำก่อนเลย ตัวอย่างเช่นที่เราทำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไอ้ตัวแอปที่สามารถแจ้งเหตุประชาชนแจ้งเหตุได้เนี่ยไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลยแต่สามารถมีข้อร้องเรียนเข้ามา 20,000 กว่าเรื่องได้ นั้นหลายๆเรื่องเนี่ยเทคโนโลยีไม่ต้องใช้เงินครับนั้นเราไม่ได้กังวลตรงนี้นะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณนั้นหลายๆเรื่องสามารถเริ่มเดินได้โดยยังไม่ต้องใช้เงิน แต่ว่าเราอาจจะรอปีงบประมาณ66อีกทีนึงซึ่งเดี๋ยวเปิดสภาคงต้องมาดูตัวงบประมาณนี้อีกทีนึงครับสรุปว่าไม่ได้เป็นห่วงอะไรครับแล้วก็หลายๆเรื่องสามารถขับเคลื่อนได้ถึงแม้ว่าไม่ต้องใช้เงินครับ ผมว่าคงดูแต่เรื่องมิตินะเพราะเรารู้ว่าสมมติจากรองผู้ว่าเราก็รู้ว่าต้องมีสำนักอะไรดูแลบ้างก็ขอให้มีความหลากหลายทั้งในแง่ประสบการณ์ผมว่าอันแรกก็คือความ โปร่งใสอันนี้ต้องสำคัญนะซื่อสัตย์โปร่งใสสุจริตที่เราไว้วางใจได้มีความรู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีความเชี่ยวชาญซึ่งหลากหลายกันไปครับแล้วเราจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะที่เรายังไม่ได้สรุปชื่อออกมาเป็นกลุ่มทางเทคนิคอันนี้มีประมาณ30 ถึง 40 ท่านแต่กลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มการเมืองเป็นกลุ่มที่เป็นนักวิชาการที่เราปรึกษามา2 ปีกว่าแล้วครับตอนที่เราปรึกษาอยู่เนี่ยเราเป็นการเมืองอยู่เราเป็นช่วงเลือกตั้งเราเปิดตัวหลายๆท่านไม่ได้ แต่พอเราเป็นข้าราชการกทมแล้วเนี่ยเราสามารถเปิดตัวท่านได้เดี๋ยวรอสรุปเดี๋ยวส่งให้อีกก็จะมี3กลุ่มนะครับกลุ่มรองผู้ว่าเลขากลุ่มที่ปรึกษาการเมืองและกลุ่มที่ปรึกษาเทคนิคครับ ก็คิดว่าครบถ้วนนะครับ
อาจารย์ครับเรื่องประเด็นเรื่องกลุ่มคนไร้บ้านที่ตอนนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันเพราะหลายคนก็ไปสร้างความเดือดร้อนเป็นกลุ่มคนวิกลจริตประเด็นเนี้อาจารย์มีวิธีการแก้ไขปัญหาต่อเนื่องยังไง
โอเคอันนี้ต้องแก้ไขนิดนึงนะ คนไร้บ้าน 100% เนี่ยเป็นคนวิกลจริตอยู่แค่ 1-2% ถ้าเราอยากพูดให้คนรู้สึกกลัว ว่าคนไร้บ้านจำนวนมากไม่ได้สร้างปัญหานะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อน ผมคิดว่าต้องเริ่มจากการทำฐานข้อมูลก่อนนะเพราะว่าหน่วยสำนักพัฒน์ใหม่ต้องลงไปเชิงรุกนะดูว่าจำนวนมีเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงภัยไม่ได้เยอะนะครับต้องทำความเข้าใจจากพวกเราเหมือนกันอย่าให้ประชาชนตื่นกลัวนะ จากนั้นกทมผมคิดว่าบ้านอิ่มใจต้องเปิดใหม่ ปัจจุบันเราเคยมีที่แม้นศรีที่เราปิดไปทำให้เราไม่มีพื้นที่ที่ให้คนไร้บ้านพำนักชั่วคราว มาตรการพวกนี้เรามีแล้วครับมาตรการก็คือไร้บ้านแต่ว่าต้องไม่ไร้โอกาส นะต้องมีโอกาสให้เขาเป็นคนเหมือนเรานะเป็นคนได้สิทธิ์ทุกอย่างเหมือนพวกเรานะได้สิทธิ์บัตรทองในการรักษาเหมือนพวกเรา แต่เขาอาจจะไม่มีบัตรประชาชนน่ะก็เลยเข้าถึงสิทธิ์ไม่ได้ดังนั้นกทมต้องเข้าไปช่วยตรงนี้ดูสิทธิ์เขาดูโอกาสให้เขาครับดูแลกายใจสุขภาพให้เขาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการแต่เราก็มีแผนไว้แล้วครับ โอ้ เรื่องท่านนายกคงไม่ใช่ตอนนี้ครับเพราะว่าก็ยังไม่ทราบว่าจะคุยอะไรท่านนะตอนนี้โฟกัสเรื่องของเราก่อนเพราะแต่ละรองแต่ละที่ปรึกษาต้องไปลุย ของตัวเองเลยฮะนั้นจะมีเรื่องแต่ละเรื่องที่ต้องทำก็ทำไปเลยและสลับกันครับผมว่าวันธรรมดาคงลุยที่นี่เสาร์อาทิตย์คงลุยพื้นที่ประมาณนั้นเพราะว่าวันธรรมดาเราต้องลุยกับราชการถูกไหมงั้นผลักดันนโยบาย214ข้อแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เร่งด่วนจากนั้นเสาร์อาทิตย์ลงพื้นที่คุยประชาชนดูหน้างานไปดูติดตามการก่อสร้างต่างๆที่มีปัญหาความล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นก็คงทำผสมกันไปแต่ดูในช่วงเวลาที่เหมาะสมครับ
สอบถามอาจารย์ครับว่ายุทธศาสตร์ทำงบประมาณปี
อาจารย์ครับ
66 นี่จะเป็นยังไงอะฮะยุทธศาสตร์ทำงบประมาณของกทมปี 66อะครับของอาจารย์จะเป็นรูปแบบไหนครับ
คือผม ผมขั้นแรกผมต้องประเมินความคุ้มทุนของพวกเมกะโปรเจกต์ก่อนถูกไหม แล้วพยายาม นโยบายเรามาตลอดคือเส้นเลือดฝอยอ่ะคือดูแก้ปัญหาประชาชนในระดับรากหญ้าเส้นเลือดฝอยที่อยู่ใกล้บ้านนั้นผมต้องพัฒนางบประมาณให้ลงไปที่เขตให้มากขึ้นแล้วก็มีส่วนให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นตัดสินใจในงบประมาณ นั้นโครงการเมกะโปรเจกต์ทั้งหลายเนี่ยอย่างเช่นอุโมงค์ระบายน้ำ6อุโมงค์ 28,000 ล้านเนี่ยอาจต้องมาทบทวนก่อนว่าอะไรก่อนอะไรหลังหรือว่าเราจะมีโรงบำบัดน้ำเสียอีก 7-8 โรงอ่ะลำดับความสำคัญได้ไหมอันไหนสำคัญก่อนหลังแต่ว่าเราเชื่อว่าเราเน้นเส้นเลือดฝอยให้มาก อย่างสมมติว่าโครงการสวนลุมพินีอีก 2,000 ล้านเนี่ยจำเป็นตอนนี้ไหม หรือว่าเราควรทำสวนย่อย20 สวนแทน หรือว่าสวนย่อยเป็นแบบ50 สวนเงินเท่ากันเนี่ยนั้นผมว่าคงต้องมาคิดตรงนี้ให้แทนแต่ผมเชื่อว่าเรายังมั่นใจว่าเราทำเส้นเลือดฝอยเนี่ยแก้ปัญหาประชาชนได้มากกว่าครับ
ซึ่งโปรเจกต์เหล่านี้อาจารย์ดูมาแล้วใช่ไหมฮะ
อาจารย์ครับ
ก็ดูแต่ว่าต้องทบทวนครับ
อาจารย์เรื่องสายสีเขียวนิดนึงคือ เห็นว่าที่ผ่านมาอาจารย์เคยให้ไอเดียในหลายประเด็นในเรื่องของ การ ทำค่าโดยสาร8สถานี30 บาทกับเรื่องของการเคลียร์ปัญหาเนี่ยทีนี้ผมเอาเรื่องการเคลียร์ปัญหาสัมปทานนิดนึงครับว่า ตอนนี้จาก3แนวทางที่มันมีก็คือเรื่องการต่อสัมปทานการ PPP หรือว่าอีกแนวทางหนึ่งก็คือการทำให้ มันหมดอายุสัมปทานแล้วก็เดี๋ยวค่อยหาทางกันอีกทีเนี่ยตอนนี้แนวทางของท่านผู้ว่า ชัชชาติ สิทธิพันธุ์เกี่ยวกับเรื่องสัมปทาน เป็นยังไงครับ
ที่น้องพูด3เรื่องนี่คือเรื่องเดียวกันนะ คือเรื่องเดียวกันไม่ใช่แต่ไม่มีทางหรอกที่จะให้หมดสัมปทานแล้วค่อยไปคิด มันต้องมี lead time อย่างน้อยเนี่ยกำลังดีเลย72นี่หมดสัมปทานแล้วต้องเริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้แล้วว่าเขาต้องเตรียมเรื่องการ อุปกรณ์บุคลากรต่างๆแต่ว่าผมคิดว่า3เรื่องที่พูดถึงเนี่ยมันมี3เรื่องคือเรื่องหนี้ ที่เรารับโอนมาโครงสร้างพื้นฐาน 5-6 หมื่นล้านเนี่ยถามว่าเรารับถูกต้องไหมเพราะว่ามันมีหนี้ที่เป็นส่วนที่ไปถึงปทุมธานีกับสมุทรปราการต้องไปดูที่ว่าหนี้เนี่ยสภากทมรับหรือยัง คืออยู่ดีรัฐบาลบอกว่าให้กทมรับหนี้เนี่ย เรามีกระบวนการรับหนี้อย่างไรคนต้องคิดดีๆนะไอ้ต่อคือกระบวนการจ้างเดินรถซึ่งเข้าใจว่ามีเรื่องค้างอยู่ในปปช.ที่ไม่เข้าพรบร่วมทุนอันที่3คือการต่อสัญญาสัมปทานไปถึงปี 02 มั้ง 2602 ซึ่งอันเนี้ยเป็นใช้ม.44 ไม่ได้เข้าพรบร่วมทุนถูกไหมซึ่งนี้เราก็สงสัยว่าตกลงราคา 65 บาทเนี่ยมันจริงไหมใครเป็นคนคิดมันไม่มีการแข่งขันทั้งแค่นี้นะครับผมว่าไม่ได้เรื่องซับซ้อนเลยนะแล้วเราก็สบายใจเพราะเรื่องเหล่านี้เราไม่ได้เป็นคนทำ เราแค่มาดูว่า เรื่องราวเป็นอย่างไรแล้วก็มาเล่าให้ประชาชนฟังแล้วก็มาคิดทางออกกันถ้าผมว่าไม่ได้มีอะไรซีเรียสครับส่วนเรื่องไอ้8 สถานี30 บาทนั่นคือว่าเวลาพูด65 บาทเนี่ยคือพูดไกลสุดถูกไหมซึ่งน้อยคนที่จะพูดไกลสุดนั่งไกลสุดถ้าผมว่าพูดเฉลี่ย8 สถานี มัน make sense มากกว่า ว่าอันนี้เดี๋ยวต้องมาคุยรายละเอียดอีกทีหนึงครับ
อาจารย์ทีนี้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องของไอ้หนี้เดินรถ กับหนี้ที่เราไปทำงานระบบช่วงหมอชิตคูคตเนี่ย ประมาณ 40,000 ล้านที่ฟ้องร้องอยู่ตอนนี้ครับ อันนี้มันจะเป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่เราต้องแก้ให้มัน หายไปก่อนหรือเปล่าแล้วถึงค่อยไปทำเรื่องสัมปทาน
คือเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลผมว่านะเพราะว่ามันเงินเทียบกับหนี้ของรัฐบาลไม่ได้เยอะนะ นี่รัฐบาลผมว่าเป็นหลายล้านล้านอ่ะนี้ไม่ได้เยอะหรอกแล้วไอ้ financing cost ของภาครัฐไม่ได้เยอะถ้าจำเป็นอาจจะออกบอลหรืออะไรก็ได้นั่นผมว่าอันนี้คืออย่าเอาตรงนี้มาเป็นตัวกดดัน ประชาชนในระยะยาวถูกไหมไม่ใช่ว่าประชาชนต้องมารับค่าโดยสาร65 บาทเพราะว่าต้องการแก้หนี้ไอ้ก้อนนี้ไงถ้าอย่างนี้ผมว่ามันไม่สมเหตุสมผล วิธีการแก้หนี้มีอีกหลายวิธีถูกไหมจริงแล้วกทมก็ออกข้อบัญญัติในการกู้เงินมาใช้แล้วมีข้อบัญญัติแล้วด้วย นั้นอย่าเอาตรงนี้เป็นเงื่อนไข ว่าพอโอ้บอกหนี้เยอะเลยต้องไปต่อสัญญาผมว่าคนละเรื่องกัน ถ้าเราคิดรวมกันเนี่ยเราจะสับสนมันต้องแยกเรื่องหนี้กับเรื่องสัมปทานออกจากกันครับ โอ้ยไม่ได้คิดเลยครับ ครับ ได้ครับ คือเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีข้อมูลพร้อมก็พร้อมจะไปผมคงมาเรียนท่านรัฐมนตรีมหาดไทยก่อนครับ ตามลำดับชั้นนะ ก็เดี๋ยวข้อมูลให้พร้อมก่อนครับครับเดี๋ยวพอมีกระบวนการติดต่อกันนะครับ คือผมต้องบอกผมไม่ได้มีผมเป็นท้องถิ่นนะครับผมดูแลแค่กทมครับนั้น มันมวยคนละชั้นเพราะว่าท่านอยู่ระดับรัฐบาลนะผมระดับท้องถิ่นครับ
คาดหวังว่าท่านจะ ประสานงานยังไงให้เกิดความเป็นเนื้อเดียวกันไม่มีรอยต่อระหว่างรัฐบาลกับท้องถิ่นกทม
ผมว่าตอนนี้เราก็รู้สึกว่าไม่มีรอยต่อนะคือเราสามารถทำงานได้กับทุกคนนะครับนั้นก็หวังว่าคงไม่มีรอยต่อเวลาไปทำงานจริงๆก็ผมรู้สึกว่าลำดับชั้นคือมหาดไทยงั้นเราคุยกับมหาดไทยก่อน ครับ
อาจารย์เมื่อกี้มีน้องถามไปแล้วเรื่องของการรูปแบบการทำงานของทีมผู้ว่ากับตามลำดับชั้นของกทมกับของท่านนายกซึ่งอาจารย์ก็ตอบไปแล้วทีนี้ ในเรื่องของงบประมาณจะถามอาจารย์ย้ำอีกนิดนึงที่บอกว่าก็มีเหลืออยู่94ล้านที่ว่าอาจารย์ได้ดูตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ยังไงแล้วบ้างและจะมีแนวทางในการจัดการเรื่องงบประมาณที่เหลือยังไงคะ
คือ94 ล้านเนี่ยท่านสามารถให้มาข่าวเมื่อเช้าถูกไหม
ค่ะ
รายละเอียดยังไม่ได้เห็นหรอกแต่ท่านคงมีข้อมูลระดับหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ามีเงินที่ยังไม่ได้จ่ายเงินค้างจ่ายอยู่ในระบบอีกซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวประมวลและเรียกคืนมาได้ในการยังมีเงินสะสมกทมอีกเป็นหมื่นล้านที่สามารถให้สภากทมอนุมัติใช้จ่ายเร่งด่วนฉุกเฉินได้ผมว่าอันนี้ไม่ได้เรื่องใหญ่ครับกทมมีเงินสะสมอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะในส่วนของทาง สภากทมซึ่งอันนี้จะมีการเริ่มดำเนินการยังไงคะ
ครับ เมื่อกี้ท่านคุยกับท่านปลัดก็คงจะเร่งให้เปิดเลยครับถึงแม้ยังไม่ครบ50ท่านนะก็สามารถทำเรื่องไปที่มหาดไทยขอให้เปิดได้ผมคิดว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะเพราะว่าเราไม่มีสภาที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย13 ปีแล้ว นั้นคงไม่มีเวลาไหนที่เร่งด่วนกับเวลานี้แล้วที่จะเอาตัวแทนประชาชนจริงๆเข้ามาดูปัญหาคนกรุงเทพนั้นคงต้องเร่งเปิดให้เร็วที่สุดเพราะว่าเอาตัวแทนของที่ประชาชนเลือกเข้ามาทำงานนะครับ
ค่ะขออาจารย์ย้ำเรื่องรองที่จะดูแลมีการมอบหมายแบ่งงานกันยังไงคะ
ก็มีแบ่งตามหน้าที่ครับก็มีคุยกันภายในเรียบร้อยแล้วครับครับ
ค่ะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ก็ท่านรองจากไทยก็ดูเรื่องการเงิน ท่าน ท่านวิษณุก็ดูเรื่องโครงสร้างพื้นฐานการจราจร ท่านพิดาก็ดูเรื่องภัยพิบัติการ ภัยพิบัติแล้วก็ดูเรื่องสาธารณสุขครับส่วนสานนท์ดูเรื่อง พัฒนาสังคม ดูเรื่องการศึกษาครับ
ค่ะอาจารย์พูดถึงข้าราชการกทมหน่อยค่ะวันนี้ทุกคนรอฟังอยู่
อ๋อ ก็ต้องเรียนว่าเป็นเพื่อนร่วมงานครับแล้วก็เราหวังว่าจะเดินไปด้วยกันนะครับก็คงต้องดูแลเขาแล้วก็ต้องให้เกียรติข้าราชการครับเพราะว่าผมทำงานสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ขึ้นกับ พี่น้อง ชาวกทมนี่แหละครับเพราะว่าเราทำคนเดียวไม่ได้ ก็หวังว่าพวกเราพร้อมไหมครับทำงานด้วยกัน พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับตรงนี้พร้อมไหมครับ เต็มที่นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากทุกคนครับต้องไปด้วยกันครับเราไม่ใช่นายนะเราเป็นเพื่อนร่วมงานครับ ครับวันนี้ก็คงต้องดูให้ความเป็นธรรมนะครับผมว่าถ้าเกิดกระบวนการแต่งตั้งยกย้ายไม่เป็นธรรมเนี่ยผมว่าข้าราชการก็จะเสียขวัญกำลังใจถูกไหมนั่นคงต้องคืนความเป็นธรรมให้กับข้าราชการกทมแล้วก็ผมก็เอาหลักนี่แหละเอาหลักว่าคนทำงานก็ได้รับการเลื่อนขั้น และผมว่าโดยเฉพาะพนักงานระดับล่างนะที่เราไปเจอพนักงานกวาดถนนพนักงานทำความสะอาดทำสวนเนี่ยหลายคนเป็นลูกจ้างมา12 ปียังไม่ได้บรรจุเลยที่บางคนเป็นลูกจ้างชั่วคราวแค่ไม่กี่ปีก็บรรจุข้ามหัวกันละ พอไม่ได้ความเป็นธรรมผมเชื่อว่าคนจะรู้สึกแบบอัดอั้นตันใจนะแล้วก็เขาก็อาจจะพลอยไม่ชอบระบบไปด้วยก็คงต้องดูความเป็นธรรมเป็นหลักครับ เราคิดว่าวันจันทร์นี้เราเชิญองค์การต่อต้านคอร์รัปชัน มาคุยกันนะครับมาเชิญเพราะว่าต้องเริ่มด้วยความมั่นใจในความโปร่งใสอ่ะผมว่าน่าสำคัญถ้ามี third party มีองค์กรที่3เข้ามาช่วยดูมีพวก integrity tag หรือสัญญาคุณธรรมเนี่ยก็ทำให้เราเดินได้ตรงแล้วก็ได้รับความไว้วางใจมากขึ้นครับ
อาจารย์คะเรียนสอบถามเพิ่มเติมเรื่องการย้ายศาลาว่าการ มีกระแสข่าวมาว่ามีข้าราชการบางส่วนไม่เห็นด้วยเนื่องจากว่าจะต้องแบบทั้งเรื่องการเดินทางเรื่องค่าใช้จ่ายงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จะมีการบอกพวกเขายังไงบ้าง
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ เนี่ยผมว่าหลายๆท่านก็บอกว่าผมมาก็บอกซื้อบ้านแถวธนบุรีไปแล้วอย่าไปย้ายเลยครับอะไรเงี้ยมีคนหลับบอกหลายคนแต่ว่าต้องมองภาพใหญ่ครับต้องมองภาพใหญ่ว่าหน้าที่ข้าราชการคือรับใช้ประชาชนแล้วเราประโยชน์ กรุงเทพมหานครเป็นที่ตั้งถูกไหมแต่เนี่ยมันเป็นแนวคิดเดี๋ยวเราต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมาศึกษาข้อดีข้อเสียว่าใช้เงินเท่าไหร่ อาจารย์อย่าย้ายเขากลัวไม่มีคนมากินข้าวต้มเป็ดผมบอกให้ไม่จริงหรอกถ้าย้ายไปตรงนี้เป็นศูนย์กลางกรุงเทพเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็เผลอนักท่องเที่ยวมาอีกมหาศาลนั่นหมายต้องอ่านมุมมองว่าอันนี้ต้องมาวิเคราะห์ให้ดีฮะแต่นั่นคือแนวคิดเราคือว่านโยบายคือการย้ายเพื่อให้เกิดนับหนึ่งในการตั้งคณะทำงานเพื่อศึกษาแต่อาจจะย้ายเสร็จภายใน3 เดือน1 ปี2 ปี ก็คงต้องแล้วแต่ผลนั้นเราก็ต้องเปิดใจครับว่าแต่อย่างน้อยนโยบายคือนับหนึ่งเรื่องการย้ายอย่างลานคนเมืองผมว่าเป็นสิ่งที่มีค่านะมันคือสะดือกรุงเทพอ่ะมันไม่ใช่ที่จอดรถของพวกเราอ่ะเพราะอนาคตมันจะเป็นฮับที่เราเดินไปเที่ยวได้ทุกมุมของเกาะรัตนโกสินทร์ได้ครับ
อาจารย์ถามสุดท้ายค่ะ วันนี้1 มิถุนาเปิดผับบาร์คาราโอเกะวันแรก เรามีนโยบายเมื่อกี้ได้มีการพูดคุยกับทางผอ.เขตกำชับอะไรไปบ้างไหมคะ
ผมว่าก็คงเน้นเรื่องโควิดก็ต้องเรื่องสำคัญนะผมว่าคงต้องเตรียมเรื่องอุปกรณ์ต่างๆดูแลเรื่อง ความเดือดร้อน
See Taiwan? 3 years ago at the general election debate, you mentioned about you visit Taiwan and Audrey Tang, and you said the e-government platform should be introduced in Thailand. And now as a Bangkok governor, would you introduce the e-government platform to Bangkok City Hall?
อันนี้สื่อไต้หวันถามว่าเมื่อ3 ปีก่อนผมพูดถึงการที่ไปเยี่ยมไต้หวันเจอออเดียแทน Yes, I think the e-government is very important for Bangkok administration. So I think maybe one of the first thing we can do is implement this. So I will have an appointment with the DGA office, Digital Government Administration Office, who is responsible for implementing the digital government, to talk about the progress that we have. Maybe the first thing will be the Open Bangkok. So we open the data set that's important to business and to know that have been done somewhere else. So we will use it. But that may be the priority that we have to implement.
Is it possible you visit Taiwan and Audrey Tang again?
Thank you.
Is it possible you will visit Taiwan and Audrey Tang again?
That's a delicate issue. Okay, because I mean, if I'm a private citizen, I can answer this, but as a Bangkok governor, we have to be a little bit. Okay, thank you.
ขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ
ครับ ก็ทำให้ดีที่สุดครับ แล้วก็จะไม่ให้ทำให้พวกเราผิดหวังนะผมว่าทุกอย่างเราโปร่งใสนโยบายเราอยู่บนเว็บไซต์ ก็ตามได้ครับ แต่ละอันมีความคืบหน้าเท่าไหร่ อย่างวันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปปลูกต้นไม้ละเรามีนโยบายปลูกต้นไม้1 ล้านต้น เดี๋ยวบ่าย 3นี้ก็นัดไปปลูกต้นไม้100 ต้น ที่สวนเบญจกิติ บ่าย 3นะครับ แล้วก็เรามีนโยบายเทศกาล12 เทศกาลใช่ไหม เดือนมิถุนาก็เป็น เราเชื่อว่าจะเป็น Pride Month ของความหลากหลายทางเพศ ก็เดี๋ยว6 โมงก็จะไปเปิดงาน Pride Month ที่ สามย่านมิตรทาวน์ เขาเชิญมานะ แต่ว่าเขาเชิญมาก่อนละแต่เผอิญเป็นผู้ว่าวันนี้พอดี ก็ไปเปิดงาน ผมเชื่อว่าอันนี้คือจุดเริ่มต้นของนโยบายสองนโยบายที่เราพูดไป ก็คือเรื่อง 12 เทศกาล 12 เดือน มิถุนายนเป็น Pride Month ของโลก ผมว่าเราสามารถ เอาตรงนี้เป็นจุดที่เราเข้าใจความหลากหลายทางเพศ เข้าใจความแตกต่างของเพื่อนร่วมเมืองดังนั้นก็เริ่มปลูกต้นไม้ก็จะเริ่มวันนี้นะ1 ล้านต้นวันนี้เริ่ม100 ต้นที่เบญจกิติ เชื่อว่า 4 ปีเห็นแน่ครับล้านต้น และทุกต้นจะมีพิกัด GPS บอกเลยว่าใครปลูกอยู่ที่ไหนจังหวัดตรงไหนครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกคน
คุณสื่อมวลชนทุกท่านค่ะกราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและท่านที่ปรึกษาทุกท่านนะคะเดี๋ยวท่านผู้ว่ามีภารกิจต่อนะคะท่านจะเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลาว่าการกรุงเทพมหานครที่ดินแดงนะคะแล้วก็จะได้ไปปลูกต้นไม้ที่สวนเบญจกิติเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
เดินทาง
ของท่านสื่อมวลชนนะคะก็ติดตามภารกิจของท่านผู้ว่าได้นะคะเรียนเชิญค่ะเราไปกทม2กันต่อนะคะไปกทม2กันต่อค่ะ
ดินแดง
ค่ะเราไปกทม2กันต่อนะคะ
โดยเนื้อหาการแถลงในวันนี้นะครับคุณชัชชาติก็ยืนยันว่า
เราไปกทม2กันต่อนะคะ
ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะฮะในช่วงการ
เชิญค่ะเชิญพี่น้องสื่อมวลชนนะคะไปกทม2นะคะก็ไปร่วมงานปลูกต้นไม้นะคะน้องดาวนะคะกับท่านผู้ว่านะคะ
ค่ะทางอาจารย์ชัชชาตินะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะแล้วก็เดี๋ยว
ลำดับจากนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและท่านผู้บริหารจะเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดงนะคะสักการะศาลตายายและศาลพระภูมิสักการะพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณณบริเวณด้านหน้าอาคารเอราวัณพัฒนานะคะ
มีการทักทายกับข้าราชการกทมนะคะที่มาร่วมต้อนรับ ส่งเสียงเชียร์ให้กับอาจารย์ชัชชาตินะคะตั้งแต่ เมื่อช่วงเช้านะคะหลังจากที่เดินทางมากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จากนั้นจะเดินทางไปปลูกต้นไม้ที่สวนเบญจกิติเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ
ที่ศาลากลางกรุงเทพมหานครนะคะ พร้อมกับเปิดตัวทีมงานของอาจารย์ชัชชาตินะคะที่
ค่ะแล้วก็ขอทางให้ท่านผู้ว่าด้วยนะคะขอทางให้คณะที่ปรึกษาของท่านผู้ว่าด้วยค่ะ
แต่ละท่านนะคะที่เปิดตัวก็เป็น
ค่ะขอทางนะคะ
ท่านที่มี
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ความสามารถแล้วก็ถนัดในด้านต่างๆนะคะ
ขณะนี้ครับผมอยู่ประจำที่ศาลากทมครับก็ยังมี
โดยทางด้านของอาจารย์นะคะ หลังจากนี้ก็จะเริ่มดำเนินการเรื่องของนโยบายเลยนะคะมีการหาเสียง
ค่ะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญนะคะท่านสื่อมวลชนนะคะติดตามท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะท่านชัชชาตินะคะไปที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
ขออภัยค่ะ มีการหารือกับข้าราชการกทมด้วยนะคะ
ที่ดินแดงนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ก็จะลงพื้นที่ต่อไปปลูกต้นไม้ที่สวน
เรียนเชิญค่ะ
หากมี
ไปไม่ถูกแล้วค่ะทางนี้ค่ะ
เหตุการณ์หรือเรื่องอะไรที่น่าสนใจนะครับผมจะรายงานกลับมาเป็นระยะครับ
นะคะเดี๋ยว นะคะพี่น้องสื่อมวลชนคะค่อยๆไปนะคะค่อยๆไปค่ะใจเย็นๆนะคะ น้องดาวค่ะพี่น้องสื่อมวลชนค่ะวันนี้มีพี่น้องสื่อมวลชนมหาศาลนะคะต้องเรียนแบบนี้นะคะแบ่งปันภาพนะคะอย่างไรก็ตามนะคะสำนักงานประชาสัมพันธ์ของเราจะจัดส่ง
ค่ะก็เดี๋ยวถ้าหากว่ามีความเคลื่อนไหวนะคะหรือว่าอาจารย์ชัชชาติลงพื้นที่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะรายงานสดกลับไปให้คุณผู้ชมชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ